สวัสดีครับคุณผู้ชมก็กลับมาพบกันครับในช่วงเวลาที่อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเนาะคุณผู้ชม วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ครับ แต่ว่าอากาศก็ร้อนมากๆเลยนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาแยกหน่อเนาะคุณผู้ชม หลังจากวันนั้นนะครับที่เราดูไปเนาะนี่ครับก็ได้ทั้งหมด4หน่อครับ เป็นการทำหน่อเนาะคุณผู้ชม หลังจากที่ผมตัดออกมาแล้วเนาะผมก็เอาวางไว้ที่เดิมครับ รวมไปถึงการตัดปลายออกด้วยครับ เพื่อบังคับให้เขาแตกหน่อเนาะไม่ให้เขาเจริญเติบโตทางบริเวณยอดของต้นนั่นเองครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไม้ค้ำครับ แล้วก็ผูกปากไว้เหมือนเดิม ส่วนนี้ก็คือต้นที่ผมตัดออกมาครับ ก็หน่อสวยๆเนาะคุณผู้ชม เป็นหน่อของอสงไขยนั่นเองครับ นี่ต้นที่หนึ่ง สวยทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม อันนี้ต้นที่2ครับ อันนี้ก็หัวใหญ่เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม แล้วก็ด่างออกมา แล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ด่าง อันนี้ก็ รากเยอะเนาะคุณผู้ชม แล้วก็หัวก็ค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็ด่างสวยด้วย เดี๋ยวผมจะเอาเขาครับคุณผู้ชมเอาไปใส่กระถางเนาะ แล้วก็เอาไปวางในตู้ครับ เดี๋ยวเจอกันครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับ5ไม้สวยครับในวันนี้เนาะ ผมก็จะพาคุณผู้ชมครับ มาดูชิ้นผ่าเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาดูชิ้นผ่าของดารานพรัตน์ครับ ก็น้องเริ่มแตกใบแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วเนาะคุณผู้ชม น้องก็จะเป็นแค่เป็นแบบยอดแหลมๆขึ้นมาเนาะประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ครับน้องก็เริ่มมีทยอยมีใบกันแล้วนะครับ ก็เมื่อไหร่ที่น้องโตกว่านี้อีกสักนิดนึงครับ ผมก็จะแยกใส่กระถางแล้วล่ะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ครับสำหรับคนที่กำลังหัดผ่าเนาะก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ ถ้าย้อนกลับไปดูเนาะใครที่ยังผ่าไม่เป็นครับ ก็ย้อนกลับไปดูครับคลิปที่ช่องป้อนสุขได้ทำเอาไว้ครับ วิธีผ่าก็ง่ายดายเสียเหลือเกินครับ แล้วก็งอกดีแบบนี้เลย ไปครับไปดูไม้สวยๆกันดีกว่า 5 ต้นประจำวันนี้มีอะไรกันบ้างไปครับ คุณผู้ชมครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เราดูกันไปเนาะสำหรับ 5 ต้นไม้สวยสุดในรุ่นครับของช่องป้อนสุขเนาะวันนี้เราก็จะมาเพิ่มมาอีก 5 ต้นครับสำหรับอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ใครพอจะจำได้บ้างครับว่ามีอะไรบ้างเนาะมีลติมา มีหนุมานประสานกาย มี ศิลานักปราชญ์ มีอะไรอีกอะ มีทั้งหมด5ต้นเนาะคุณผู้ชมอาทิตย์นี้เราก็มาต่อกันอีก5ต้นครับจากที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้นะคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยครับว่าเอ๊ะต้นนี้มันก็ศิลาหุ้มทองไม่ใช่เหรอ ก็ถูกต้องครับนี่ก็เป็นศิลาหุ้มทองอีกต้นหนึ่งเนาะคือที่ผมนำมาเสนอศิลาหุ้มทองเนาะคุณผู้ชม ผมอยากจะนำเสนอในส่วนของการแผงครับคุณผู้ชมของศิลาหุ้มทองครับถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วครับจะเป็นสีออกแดงชมพูครับคุณผู้ชมสำหรับศิลาหุ้มทองแต่ว่าในสัปดาห์นี้ครับผมจะให้คุณผู้ชมดูครับในโทนสีใหม่ครับเป็นตัวที่แผงมาจากต้นที่แล้วครับเป็นแม่เดียวกันเนาะแต่ว่าต้นนี้ครับคุณผู้ชมจะออกสีเหลืองส้มชัดเจนครับผมก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูครับแบบนี้เลยใบค่อนข้างที่จะสวยครับ สำหรับศิลาหุ้มทองที่มีสีแดงกัดทับบนสีเหลืองแบบนี้เนาะคุณผู้ชมก็ต้นนี้ครับก็จะคล้ายกับต้นแม่ของเขาเลยครับต้นแม่เขาเป็นสีนี้เลยนะครับตอนที่ผ่าเนาะคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดติดตามมานานๆเนาะก็จะได้เห็นครับคือเขาจะเป็นแบบนี้ทุกใบเลยนะครับสำหรับต้นตอนที่ผ่าเนาะแต่ว่าเวลาผ่าแล้วเขาก็จะแผงไปอีกครับมีทั้งเป็นแบบนี้เนาะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นแบบที่เป็นสีออกชมพูแดงครับด่างชมพูแดงเนาะคุณผู้ชมตัวนี้ก็สวยมากๆครับคุณผู้ชมลองดูใกล้ๆเนาะโดยเฉพาะสีตรงบริเวณที่เป็นสีเหลืองเนาะเขาไม่ใช่เป็นสีเหลืองแบบ เหลืองจริงจังเนาะคุณผู้ชมเขาจะเป็นสีออกเรียกว่าเป็นสีทองเนาะคุณผู้ชมเป็นสีออกทองครับแล้วก็กัด สีชมพูทับครับทำให้เขาออกเป็นสีออกชมพูแดงละเลื่อละเลื่อเนาะคุณผู้ชมทับไปบนสีเหลืองครับ นี่เลยสวยไหมครับคุณผู้ชม สวยเนาะ แล้วผมก็ยังมีศิลาหุ้มทองอีกต้นหนึ่งครับคุณผู้ชมเอามาให้คุณผู้ชมดูกันครับ ก็จะได้ให้ดูทีเดียวกันเลยเนาะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องดูศิลาหุ้มทองแล้วเนาะคลิปถัดไปเนาะนี่คุณผู้ชมแทนแทน แทนแทนอีกแล้วเนาะคุณผู้ชม นี่ครับก็จะเป็น ศิลาหุ้มทองครับด่างเหลืองเนาะคุณผู้ชม สำหรับศิลาหุ้มทองครับต้นนี้ก็คือแม่เขาด่างเหลืองเลยครับเหลืองด่างเหลืองแบบนี้เลยเนาะลูกเขาออกมาเขาก็ด่างเหลืองครับต้นนี้ก็ เหมือนแม่เขาเช่นเดียวกันเนาะคุณผู้ชม นี่เลยด่างเหลืองสวยแบบนี้เลยนะครับสำหรับใบนี้เนาะคุณผู้ชมก็จะเป็นใบเผือกครับคุณผู้ชม ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าศิลาหุ้มทองเนี่ยถ้าเขาเป็นใบเผือกเนาะเขาจะเรียกว่าอะไรอะโรยลาเหรอ อายุเขาสั้นนั่นเองเนาะคุณผู้ชมเขาจะต่างจากลาติมาเนาะอายุเขาจะสั้นมากๆครับสำหรับศิลาหุ้มทองใบนี้ก็คิดว่าถ้าออกมาแบบนี้เนาะคุณผู้ชม ก็ อาจจะอีกไม่นานครับก็คงจะ เรียกว่า โรยลาเนาะคุณผู้ชมก็ต้องทำใจครับความสวยครับที่ได้มาเนาะแลกกับ อายุของเขาที่สั้นลงครับก็ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมขอให้มีไม้สวยๆไว้นั่งดูทุกๆวันก็พอเนาะอยากให้เขาสวยทุกวันเนาะคุณผู้ชมก็ปลูกหลายๆต้นนั่นเองเนาะคุณผู้ชมดีไหมเนาะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีเนาะคุณผู้ชมถ้าเขาเผือกก็ปลูกเยอะๆครับเราจะได้มีดูทุกวัน <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมก็ศิลาหุ้มทองเนาะ2ต้นเลยวันนี้ ก็ สวยๆเนาะ ศิลาหุ้มทองครับด่างเหลืองครับกับด่างออกแดงแดงเหลืองเนาะออกทองทองเนาะคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ต้นถัดไปกันเลยครับคุณผู้ชม ว้าวลากเขาออกมาข้างนอกเลยเนาะคุณผู้ชมเนี่ยครับกระถางก็อาจจะเล็กไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะออกมาหากินข้างนอกแล้วครับเนี่ย เอาละครับไปดูต้นถัดไปกันครับคุณผู้ชม ต้นถัดไป นี่เลยครับคุณผู้ชมก็เป็นไม้ต้นโปรดของผมอีกต้นหนึ่งเนาะอย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมคนอื่นเขาอาจจะมีกันจนเขาเบื่อแล้วเนาะคุณผู้ชม แต่ว่าช่องป้อนสุขก็เพิ่งจะมีครับแล้วก็เพิ่งจะผ่าเนาะเพิ่งจะได้มาเมื่อประมาณ กลางปีที่แล้วเนาะประมาณเดือนกรกฎาครับแล้วก็เพิ่งจะมาผ่าเมื่อตอนต้นปีครับคุณผู้ชม แล้วก็ผ่าออกมาก็ด่างสวยน่ารักน่ารักแบบนี้ครับทุกต้นเลยด่างทุกต้นนะครับต้นที่ผ่าออกมาเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีด่างมากบ้างน้อยบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับองค์หญิงทอฝันนะครับคุณผู้ชมเมื่อตอนที่ผมอยากได้เนาะตอนใหม่ๆเนาะคุณผู้ชม ต้นเล็กๆมีใบเดียวครับคุณผู้ชม 3,500 เนาะก็เลยไม่ได้ซื้อมานั่นเองครับก็คิดเอาไว้เนาะว่าสักวันหนึ่งจะซื้อเนาะแต่ก็ซื้อต้นโน้นต้นนี้มาเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเนาะ ต้นนี้ก็เลยได้มา ค่อนข้างที่จะช้านิดนึงเนาะคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรครับช้าก็ไม่เป็นไรเนาะขอให้ได้เอามานั่งดูสวยๆก็พอละครับอย่างที่เคยบอกเอาไว้ครับคุณผู้ชมช่องป้อนสุขเนาะก็เน้นทำบอนไว้ดูครับคุณผู้ชมต้นไหนสวยครับต้นไหนถูกใจก็ ซื้อเนาะแล้วก็เอามาผ่าแล้วก็เก็บไว้ดูครับถ้ามีเยอะจริงๆครับจนแบบ มันล้นเนาะไม่มีที่เอาไว้ครับก็ถึงจะขายนั่นเองเนาะคุณผู้ชมอย่างปลายปีที่แล้วครับก็ขายไปจนตู้เรียกว่าหลงเหลงกันเลยล่ะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ กลับมาแล้วครับ <laughs> กลับมาเต็มตู้อีกแล้วเนาะ4ต้นแล้วเอาละก็ สำหรับสวยๆเนาะคุณผู้ชม องค์หญิงทอฝันไปที่ต้นต่อไปกันเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเนิ่นนานเนาะก็สำหรับคลิปแนะนำไม้ครับผมก็พยายามจะพยายามเนาะคุณผู้ชมทำให้มันดูสั้นครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูไม้หลากหลายเนาะหลายๆต้นหลายๆแบบครับคุณผู้ชม เอาละต้นถัดมาครับ มีใครรู้ไหมเอ่ยต้นอะไรเนาะ ดูไม่ยากเนาะคุณผู้ชมต้นนี้ นพเก้าครับคุณผู้ชม <laughs> ก็อย่างที่บอกครับนพเก้าครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเขามีเยอะเนาะคุณผู้ชมผมก็เลยเนี่ยครับ นำเขามาปลูกใส่ไว้ในถุงเนาะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องย้ายบ่อยๆครับ แต่ก่อนนี้เขาก็อยู่ในขวดเล็กๆเนาะคุณผู้ชมขวดน้ำเนาะผมก็ย้ายครับต้นที่ด่างๆสวยๆแบบนี้ทั้งหมดครับ ผมก็จับเขาครับย้ายมาใส่ในถุงใส่ถุงดำแบบนี้ครับ ก็ดีนะครับคุณผู้ชมราคาก็ถูกด้วยเนาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะทำตามเนาะก็สามารถที่หาซื้อครับถุงดำครับถุงเพาะชำต้นไม้นั่นเองเนาะเอามาปลูกแบบนี้เลยครับ ก็สำหรับนพเก้าครับคุณผู้ชมเป็นอีกบอนสีอีกตัวนึงเนาะที่มีสี เยอะมากๆครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปครับคุณผู้ชมนพเก้าครับที่ผมเคยเลี้ยงไว้เนาะคุณผู้ชมก็ เคยมีถึง7สีเนาะคุณผู้ชม ว่าจะเลี้ยงให้ถึง9สีนะคุณผู้ชมมันไม่ถึงนะมันสูงสุดแค่7สีครับก็จะค่อยๆไล่ไปแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมก็จะมี สีเขียวครับแล้วก็มีสีเขียวอ่อนครับมีสีเหลือง ครับคุณผู้ชมสีแดงสีชมพูสีส้มสีม่วง แล้วก็เป็นสี อะไรอีกอะ จำไม่ได้เนาะไล่ไปกี่สีแล้วเนาะคุณผู้ชม <laughs> นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็จะมีประมาณนี้ครับก็จริงๆบอนสีนพเก้าเนี่ยก็คือ สมชื่อเขาเลยเนาะ นพเก้าเนาะคุณผู้ชมอัญมณีเนาะทั้ง9ครับคุณผู้ชม ก็ จะพยายามครับคุณผู้ชมเลี้ยงให้เขา ออกสีเยอะๆเนาะเหมือนกับคราวที่แล้วเนาะชอบมากๆครับตอนที่ออกมาตอนนั้นเนาะคุณผู้ชมก็ถ่ายรูปเนาะ อวดทุกวันเลยครับคุณผู้ชม <laughs> ว่าเขาสวยมากๆครับคุณผู้ชมแต่ว่าครับคุณผู้ชมข้อเสียเนาะสำหรับนพเก้าเนี่ยคุณผู้ชมข้อเสียของเขาเลยก็คือก้านเขาค่อนข้างที่จะยาวนั่นเองครับคุณผู้ชมเนี่ยขนาดเขาเป็นต้นเล็กๆอยู่เนาะก้านเขาก็จะยาวแบบนี้ครับ เนี่ย ก้านเขาก็จะยาวๆแบบนี้เลยเนาะคุณผู้ชม แล้วใบเขาก็จะใหญ่มากๆครับเหมือนกับศิลาหุ้มทองนั่นแหละครับคุณผู้ชมทำให้เราเปลืองตู้นั่นเองเนาะคุณผู้ชมถ้าอย่างนพเก้าเนี่ยต้นอื่นเนี่ยถ้าเป็นบอนต้นอื่นเนาะ เขาจะเรียงได้3แถวเนาะในตู้ของช่องป้อนสุกเนี่ย 3-4 ต้นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นนพเก้าจะอยู่ได้แค่2ต้นครับไม่เกิน3ต้นครับก็จะเต็มแน่นเบียดกันเลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ สีชมพูแดงขาวแบบนี้เนาะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นสีออกเหลืองครับ เหลืองเขียวเนาะเนี่ยครับประมาณนี้แหละครับ สวยมากๆเลยเนาะนพเก้าครับ นี่ สวยมากๆเลย บอนสีนพเก้าอันนี้ก็ได้มานานมากกันครับคุณผู้ชมได้มาตอนนั้นในราคา 4,000 เนาะ 4,500 บาทเนาะถ้าจำไม่ผิด นี่แหละครับคุณผู้ชมแต่ว่าก็ ไม่ค่อยได้ขายไปเท่าไหร่เลยครับคุณผู้ชมขายไปน่าจะได้สัก เกือบจะต้นทุนแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ได้กำไรอะไรเนาะจากบอนสีนพเก้าเนาะเพราะว่าราคา อย่างที่บอกครับพอราคาเขาลงเนาะผมก็ขี้เกียจแพ็คขายเองครับคุณผู้ชมตอนที่แล้วก็ครั้งที่แล้วเนาะมีอยู่ประมาณสัก10ต้นครับก็มาผ่า เนี่ยก็ได้ออกมาเพียบเลยครับก็ด่างบ้างไม่ด่างบ้างต้นไหนไม่ด่างเดี๋ยวก็จะจับออกมาใส่กระถางใหญ่เนาะเขาอยู่รวมกันครับสำหรับต้นเล็กๆก็จะแยกสวยๆแบบนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสครับจะได้นำไปขายนั่นเองเนาะคุณผู้ชม เอาละครับมาดูกันที่ต้นถัดไปครับเป็นต้นสุดท้ายแล้วเนาะคุณผู้ชมต้นที่5นี่ครับคุณผู้ชมมีใครเดาออกไหมเนาะ รู้ไหมครับคุณผู้ชมต้นอะไรเนาะต้นนี้ นี่ เห็นด่างแบบนี้เนาะ สวยๆแบบนี้เนาะคุณผู้ชม ดูยากไหม ดูยากเนาะ <laughs> เหมือนเพชรจอมทองไหมครับคุณผู้ชมผมว่าเขาก็คล้ายๆเพชรจอมทองกันนะพอดูแบบเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ใช่เพชรจอมทองหรอกครับคุณผู้ชม ต้นนี้ครับก็เป็น พี่น้องเนาะกับเจ้าพญานาหมื่นเนาะอสงไขยนั่นเองครับคุณผู้ชมนี่นะครับแต่ว่าเขาด่างไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าต้นที่ด่างเยอะก็มีเนาะแต่ว่าเขาดูไม่ค่อยแข็งแรงเนาะผมก็เลยเอาต้นนี้ครับเขาดูแข็งแรงหน่อยเนาะเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับต้นใหญ่ๆเนาะเขาจะกัดสีออกชมพูครับแล้วก็ด่างด้วยสีเขียวเนาะคุณผู้ชมสวยมากๆเลยครับ นี่ แต่ว่าอาจจะต้องเลี้ยงที่แดดจัดสักหน่อยนึงนะครับคุณผู้ชมอันนี้เขาไม่ค่อยได้โดนแดดครับเขาก็เลยชมพูน้อยหน่อยครับแบบเนี้ย ก็เป็นอีกหนึ่งไม้ในฝันเนาะเมื่อก่อนนี้ครับอยากได้มากๆครับแพงเหลือเกินครับคุณผู้ชม <laughs> ก็เลยไม่ได้ เรียกได้ว่า ไม่มีโอกาสได้ซื้อเลยครับกว่าจะได้ซื้อเนี่ยราคาก็ลดลงมามากครับตอนที่ซื้อมาต้นนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ราคาประมาณ 5,000 เนาะตอนที่ซื้อมา แล้วก็อย่างที่เห็นครับไม่ค่อยได้ขายเลยขายก็ถูกๆครับคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอสงไขยเนี่ยต้นที่แพงที่สุดเนี่ยขายไปประมาณ500 บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม นี่แหละก็ไม่รู้ว่าได้กำไรไปหรือยังเนาะไม่ค่อยได้จำเนาะคุณผู้ชมขายเอามันเนาะ <laughs> ขายแค่พอขายได้ครับ <sighs> สวยเนาะคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันแบบภาพรวมเนาะเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ครับแล้วก็ฝากกด ไลค์เนาะคุณผู้ชม ฝากกดไลค์ครับถ้าถูกใจเนาะฝากกดติดตามด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเนาะคุณผู้ชมแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับผมก็จะได้อยากจะได้รู้เนาะว่าคุณผู้ชมอยากดูอะไรชอบดูต้นไหนหรือว่าต้นไหนของช่องป้อนสุขครับที่คุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาสวยเป็นพิเศษเองครับคุณผู้ชม ก็นี่แหละครับเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายรูปเจ้านี่เลยเนาะคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปทำเป็นรูปหน้าปกครับสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาดูครับก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้เนาะไม้ของช่องป้อนสุขครับสวยๆครับสำหรับคนรักบอนสีทุกๆคนเลยแล้วก็จะมีคลิปไปเที่ยวด้วยเนาะคุณผู้ชม สำหรับคลิปไปเที่ยวเนาะคลิปที่แล้วเนาะก็มีคนดูเยอะเป็นประวัติการเลยเนาะเกิน200เนาะคุณผู้ชม <laughs> ปกติเวลาทำคลิปไปเที่ยวครับ คนก็จะดูน้อยครับ ประมาณ 30-40 คนเท่านั้นเองเนาะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคลิปบอนสีเนี่ยสูงสุดเนาะก็มีคนดูเป็นหมื่นเนาะคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชม วันนี้ครับ ผมก็คงจะต้องจากคุณผู้ชมไปแล้วล่ะครับ แล้วก็ลาไปพร้อมกับไม้สวยๆตรงนี้เลย เดี๋ยวจะท้ายคลิปครับ จะพาคุณผู้ชมครับ ไปดูไม้สวยๆนิดนึงครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านครับ จะดูไม้ของช่องป้อนสุขครับ ให้มีความสุข วันนี้จากไปแล้วละครับ คุณผู้ชม สวัสดีครับ